ครับวันนี้ก็จะผัดกะเพราครับกะเพราเนื้อจาก พืชนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะ จะใช้น้ำน้ำแกง ของต้มแซ่บมะเขือเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นกระเทียมพริก นะ เจียวกระเทียมกับพริกก่อนนะครับ หอมแดงนะครับหอมแดง ใส่เนื้อได้แล้วครับเนื้อจากพืชเนื้อจากพืชนะครับ เนื้อจากพืชนี้ออกจากฟิตมาแล้วก็ เอาไปนึ่ง นึ่งให้สุก แล้วก็มาสับนะครับ ใส่เกลือสักหน่อยนะครับ เกลือนี่ไม่เค็มเท่าไหร่ น้ำแกงครับน้ำแกง น้ำสต๊อก จากน้ำต้มแซ่บมะเขือเทศ ต่อไปก็ใส่ใบกะเพราครับ ใส่น้ำแกงหมดเลย ผมใช้แมสนะครับโอ้กิน ไม่งั้นจามมาถ้าไม่ใส่แมสอ่ะ โอเค เดือดแล้วจบ ปิดไฟอ่าตักใส่จานแล้วครับเดี๋ยวทานกันได้แล้วครับเนี่ยครับ ผัดกะเพรา เนื้อจากพืชนะครับ